แสงดาวผู้ริษยา ในจักรวาลแสนกว้างใหญ่ มีเพื่อนซี้สองคน คืออดิตพระอาทิตย์ผู้ร่าเริง และจันทรา พระจันทร์ผู้อ่อนโยน พวกเขาผลัดกันดูแลโลกใบกลมอย่างมีความสุข อดิตให้ความอบอุ่นและแสงสว่างในตอนกลางวัน จันทราทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง และมอบแสงนวลในตอนกลางคืน ทั้งสองสามัคคีกันมาก และโลกก็รักพวกเขา แต่มีดวงดาวดวงหนึ่งชื่อวิภพที่มองดูอยู่ด้วยความอิจฉา ทำไมต้องเป็นพวกเขา พวกเราดวงดาวมีเยอะแยะ แท้ๆ แต่โลกกลับไม่ค่อยสนใจ วิภพบ่นงึมงำกับตัวเอง ข้าต้องทำให้อดิตกับจันทราทะเลาะกัน วิภพคิดแผนชั่วร้าย ถ้าโลกปั่นป่วนทุกคนก็จะรู้ว่าการไม่มีดวงดาวที่ดี คอยดูแลมันวุ่นวายขนาดไหน <laughs> คืนนั้นเอง วิภพแอบไปกระซิบข้างหูจันทรา จันทราเอ๋ย อดิตน่ะบ่นว่าแสงของเธอเย็นชาและขี้เกียจไม่ยอมทำงานหนักเหมือนเขาเลยนะ พอเช้าวิภพก็ไปหาอดิต อดิตจันทราพูดว่าแสงจ้าเกินไปของท่านทำลายการนอนหลับของทุกคนบนโลก และท่านก็ดูหยิ่งผยองที่ทำได้แค่ส่องแสงร้อนๆทั้งวัน เมื่ออดิตและจันทรามาพบ
กันตอนเช้ามืดแทนที่จะทักทาย พวกเขากลับมองหน้ากันอย่างโกรธเคือง ทำไมถึงว่าแสงของข้าเย็นชาล่ะ อดิตตะโกน แล้วทำไมต้องว่าข้าหยิ่งด้วยล่ะ จันทราตอบกลับ ตั้งแต่นั้นมา อดิตก็ไม่ยอมรีบขึ้น จันทราก็ไม่ยอมรีบลงทำให้โลกมีแต่กลางวันยาวนานที่ร้อนจัด และกลางคืนมืดมิดที่หนาวเหน็บทุกสิ่งบนโลก เริ่มสับสนปั่นป่วน ต้นไม้เหี่ยวเฉาผู้คนงุนงง สัตว์ป่าสับสน กับการจำศีลวิภพมองดูความวุ่นวาย จากข้างบน หัวเราะอย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็สังเกตเห็นบางอย่าง เมื่อโลกไม่สบาย แสงของเขาก็ไม่สว่างเหมือนเดิม นี่มันไม่สนุกเลย วิภพเริ่มรู้สึกผิดเขาบินไปหาอดิตกับจันทราอย่างรวดเร็ว ข้าขอโทษ ข้าโกหก เพราะความอิจฉา พวกท่านต้องกลับมาสามัคคีกัน เพื่อให้โลกกลับมามีความสุขอีกครั้ง อดิตและจันทรายิ้มให้กันด้วยความโล่งใจ ขอบคุณนะวิภพที่บอกความจริง อดิตกล่าว เรามาร่วมมือกันเถอะ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาสมดุล จันทราเสริม โลกกลับมามีความสุขแสงของวิภพก็กลับมาสว่างไสวอีกครั้ง วิภพเรียนรู้ว่าการร่วมมือกันสำคัญกว่าการอิจฉา และความสุขของผู้อื่นก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วย